อีกหนึ่งข่าวที่หลายๆ คนกำลังจับตามองนะคะ นั่นก็คือเรื่องของวัดพระบาทน้ำพุค่ะ ซึ่งวัดพระบาทน้ำพุนะคะไม่ได้ดูแลเพียงแค่ผู้ป่วยโรคเอดส์เท่านั้น แต่ยังมีการแก้ไขปัญหาประชากรลิงกันด้วยค่ะ โดยอธิบดีกรมอุทยาน ย้ำว่าวัดพระบาทน้ำพุนั้น ยืนยันพร้อมที่จะดูแลลิงบริเวณวัด และพื้นที่ใกล้เคียงต่อไปค่ะ ควบคู่ไปกับการทำหมันลดจำนวนประชากรลิงค่ะ นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กล่าวถึงกรณีการจับกุมดำเนินคดีของทิดอลงกตอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในวัดที่มีการแก้ไขปัญหาลิง ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน บริเวณรอบวัดและพื้นที่ใกล้เคียง จากการตรวจสอบข้อมูลของนายอดิศักดิ์ภูสิทธิ์วงศานุยุทธค่ะ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี พบว่าวัดพระบาทน้ำพุนั้น มีลิงที่ก่อความเดือดร้อนรำคาญ และถูกจับมาทำหมัน เข้าไปอยู่ในกรงเลี้ยงของวัดจำนวน 541 ตัวค่ะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านวิชาการการดูแลสุขภาพ และสวัสดิการของลิง ให้กับวัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขณะนี้นะคะการบริหารจัดการลิงค่ะ ของกรมอุทยานนั้น ได้รับการยืนยันจากวัดพระบาทน้ำพุว่ายังคงมีการดูแลลิงอย่างต่อไปค่ะ ทั้งนี้สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี จะมีการประสานงานอย่างใกล้ชิดกับวัดพระบาทน้ำพุ และองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสามยอด เพื่อดูแลลิงในสถานอนุบาลให้มีสวัสดิภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ